บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้าพนิษฐ์นาถขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ธารมาโน ทานิปารมีหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อันตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสาขโมคทัง สักเคกาเม จรูเปคิริสิขรตเต จันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุว วนคหเนเคหวัตถุหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะคุณโย คะปะวะสัปปวัตตัง อัสมิ ตยัมหิปิ ตเทวะ ยถาติทันเท เอกัง วินา ตทิตะเร สมสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนะจะปาตุภูตัง คัมภีรยาวิสยัง อติทุทัสสัตถัง วินยูหิปันติ ตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กทัจจุปลัพพนียังเกสัจจิ สุทุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสตัง มนสิสุทปะ สาทฐานังปุญญัตถิกานามัสสมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะโมกขสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกริยา ยุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรณังคตัมหารันตินทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจถะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาถาจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตุ ตัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทรัสสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพัน ตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิเอ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทนะโมการอัฏฐกคถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสัง คัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนะตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโม การปภาเวนะวิคันชันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสเตเชนะวิธิมหิโห มิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสีจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัจจ อัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหเสียยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสีจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัจจยานุนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติยตโคตาเทวตาเสยถาปินามภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาสาเรยภาสาริตังวา พาหังภาสาเรย พาหังสัมมิเชยเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุนตริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยวปนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวปราชิตสังคันติยตโคอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิวังคาทังอภาสิตาตภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุขมการสุสารทิวเนตานิเขตวาอินทรียานิราคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาบลิคังอินทคีลังโอหจวเมชาเตจรันติสุทธวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายาปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆาจเยปิเตภิกขเวอเหสุวติตมัทธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิยาจิคีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาทัสสาทุกังนามาสิกโรทภาสีสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสตุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิรคัปปรามิหิตตาสมาหิตาพุทุสิหาวสลีนาโลมังสาวิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปมกโรสุตวาโพธาสสาสนังเตสังปาตุลุงยานังอนุสานาทัสนาอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัตถสัตริง สังเอเกสัสสานังอนุสานมัทสุงอเปเกนะตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตะอหุงตัจจสัพพังอภิญญายาวะกิตวานาจักขุมาตโตอามาติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปปโสสัตตสัสสาวยัคคะภุมมาปาปิลวาทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชาสัสสาเฮวตายัคขานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสัสสายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลันสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสัสสังยัคขานาปยุรุปาสติกุมพิโรราชไคโกโสปาคสมิติงวนัง ปริมาจติสังราชาตระโทปสาสติคันธปานังอาทิปติมหาราชายสาสิโสปูตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินาจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุลพันธานังอาทิปติมหาราชายสาสิโสปูตาปิตัสสภาโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมาจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปูตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอุตราจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปูตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังปุริมาติสังตตระโททักขิเนนวิรูหโกปาชิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสาจตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตถลมนาอัฏฐสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายา วิโนทัสสะอาคูวจนิกาสถามายากุเวตุเวเดตุวิภูจวิปุโตสาจันทโนกามเสโทจกินนุทันตุนิทันตุจปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโน จะคันธัพโพ นโนราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุรสสาเอเตจะเจจราชาโนคันธภาสาราชุบิโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตจกากัมพลาสตราอาคูปายาคาสายาปิติยาวุนาทัตรัทธาอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสัสสะหรันติทิพาชิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมาชปตาเจตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันทตานาคราชานามาสีสุปันนโต เคมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิวยันตานาคาสุปนาสรามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานเวคสาเวปจิติสุติติมหาราโทนมุจิสหัสตะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังราหุภาธมุปาคมุงสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมเจสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนเสเทถากายาสัพเพ นานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคันตานิปุราคิตวาอาคูมันธมลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาขปุรินทโทเทเทถากายาสัพเพ นานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสาภูเทวาชนมาขิคารุวาริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสัทธัมมาจตุตา จันเนชกาสุรยวิชราอาคูอาคูวาสเนติโสสเสเทตถากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตามาขีตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหรโยเทวา เยจโรหิตวาสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสาสิโนเทเทตถากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสะโอทาตคณะปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสนามาตา หารัคชามิสกาเจสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาบิวาสติเทเทตถากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาติสตายามากัตกาเจสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสทาโชตินามาจาสวา นิมมานาติโนอาคูอัฏฐคูปารณิมิตาทเทเทตถากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันติโนนามันวเยนะอาคัชุเยจัจเจสติสาสหปวุฒชาติมคีลังโอคตินนมนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวาสิตาติตังสุพรหมาปรมาโตจะปุตตะอิทิมโตสหัสสนังกุมารโรเตโสจะโสปาคัสมิติวนาสาสพามโลกานังมหาพรหมาภิติทิติอุปปันโนชุติมันโตเพสมากายโยยสาสิโสทเสทอิสราอาคู ปัญเจกวัสวัติโนเตสัจจมัชฌตวะคาหาริโตปริวาริโตเตสเพภิกันเตสินเตเทเวสพระมเยมารเสนาภิกามิปันสกันหันสมาธิยังเอทคันหัตถพันธัตราเคนพันธมาทโวสมันตาปริวาเรธมาโวโมจิจโกจินังอิติอัตถมาเสโนกันหเสนาเปสยิปานินาตละมาหจสรังกตวานเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคทรยันโตสุวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาตโตอามาตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกโนสุตวาโพธาสสาสนังวีตระเคปกามุงเนสังโลปัมปีชยุสัพเพวิเชสังขามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเต ชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลนาปันทิตานะจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะ เทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมัง คลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสังคโหอนากุลาจากกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตะกานะจะสังคโหอนาวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาธัมมนาสมนานะจะทัสสนังกาเลนะธัมมะสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรัมมจริยจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยะสะนะกะ กัมปติอโศกาวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปาราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยาวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโทปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวั ติโหนตุเยปุคคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุตินนานิมหปลานีธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเนนนิกามิโนโคตมัสสานสนัมหิเตปฏิปตาอวตังวิคันหรัตถามุทานิพุติงโภชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกโหสมิงเต ขีนพีชาวิรุหิชันธานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยจายายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสนิจัง สัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโร สหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปะสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตมิตังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะอาถะตุมเหมาอนุสเวนมาปารัมมะปรายมาอิติกีรายมา ปิตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพรูปตายมาสัมมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวาชานยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอหิตายาทุกขายะสังวตันติอัฏฐตุเมเหปะชาเหยยาทะยาธาตุมเหอัตตนาวาชานยาทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายาสุขายาสังวตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาธาเต สิบห้า บทสวดอุปาณิยสูตร อุปาณิยติชีวิตมัปปมายุงชารูปานีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมารเนเปขมาโนปุญญานิ กยิราธะสุขาวหานิ อุปาณิยติชีวิตมัปปมายังชารูปานี ตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมารเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมจารี สัพเพสังขาราอนัจจาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกา เอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปัณณกัง พะหุงเวสรณังยันติ ภัพพะตานิวนานิจะอารามะรุกขะเจตยานิมนุสาภยะตัชชิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรมะ สารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริย จะอัฏฐังคิกังทุกขูปะสัมมคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ เจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนาวา อติตังนันวาคะเมยนะปฏิกังเขนะคตัง ผู้มี ผู้ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตังปะหินันตัง อปปัตตจะนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนะจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิธามโนภโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจมาตัปปังโกชยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนา เสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทิตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมะการิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุยิตาภวันตุเตชะลา ผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกโรตุสังขยัง ธาตุจีราสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมาโควาอัฏฐายะจาหิตายะจาเมรักขันตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเส ปุญญสิทานิกตัสยานัตยานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตา ทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌะตะเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลาย อื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว และมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวชยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทัญญะปโปตุเตสาสาสิชะตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ รวมมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ